สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ช่องเบิร์ดคุง Channel นะครับวันนี้ก็พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับเบิร์ดใน LINE เกมเศรษฐีเซิร์ฟประเทศไทยครับครับเพื่อนก็ไม่ได้เจอกันหลายวันเลยนะครับเนื่องจาก ค่อนข้างที่จะวุ่นวายกับ เกี่ยวกับทางเรื่องงานด้วยนะครับก็ไม่ได้ทำคอนเทนต์เลยนะครับก็ มาพบกันวันนี้นะครับวัน วันศุกร์นะครับที่หกนะมีอีเวนต์อัปเดตเข้ามาใหม่นะเพื่อนๆก็เป็นอีเวนต์การ์ดตัวละครนั่นเองนะครับอ่ะก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเปิดลูกบาศก์ก่อนแล้วกันนะเพื่อนๆหูได้หนึ่งร้อยเพชรเลย อ่าเป็นการ์ดย้อมสีหรือเปล่านะเพื่อนๆที่ดูแว่วๆนะครับ อ่าเมื่อกี้ เห็นแว่วๆตรงนี้นะครับ <laughs> ก็ เป็นการ์ดย้อมสีนั่นเองนะอ่ะก่อนอื่นเราไปดูร้านค้า flash sale กันเลยนะครับร้านค้า flash sale นะครับมีแพ็กเกจทดลองนะครับเพียง อ่าสามสิบห้าบาทนะครับพบกับจระเข้แสนน่ารักนะครับ แกร่งกว่าที่ตาเห็นก็เป็นการ์ดตัวละครทดลองอ่ะเพื่อนๆอ่าในราคาสามสิบห้าบาทเดี๋ยวผมจะ เติมแพ็คนี้นะครับแล้วก็จะมาทำรีวิวนะคลิปหน้านะครับนะอ่ะโอเคครับส่วนร้านค้าลึกลับนะครับผมก็ได้เข้ามาดูแล้วรอบหนึ่งนะเพื่อนนะก็เป็น อ่าแพ็คหกสิบเก้าบาทนะครับ ก็ลุ้น นะครับสุ่ม หนึ่งพัน เพชรถึง ห้าพัน เพชรนั่นเองนะเท่าที่เห็นรีวิวก็ได้ หนึ่งพัน นะครับ ก็เป็นแพ็คล่อซื้อนั่นแหละเพื่อนๆนะ อ่ารอบนี้นะครับการ์ดตัวละครสายล้มละลายสุดแกร่ง คนใหม่มาแล้วนะครับอืม อ่ะก็เป็น อีเวนต์นะครับแพ็คสองร้อยนะครับนะ เป็นอีเวนต์แพ็คสองร้อยอ่ะเดี๋ยวเราไปดูวิธีการตามหากันเลยนะครับวิธีการตามหาน้องนะ ก็ จะต้องใช้ แครอททองคำนะครับ A บวก กระต่ายเพื่อนซี A บวกแล้วก็ บ้านกลางป่า A เอ้ยกระต่ายเพื่อนซีเป็น A ธรรมดานะครับ แล้วก็อ่า ป่าป่าเฉยๆเหรอ ป่า A ธรรมดานะครับก็ต้องตามหา อ่าการ์ดข้างล่างนี้นะครับทั้งหมด อ่าอย่างละสองใบนะครับเพื่อที่จะนำมาแลก ป้ายชื่อของโรมี่นะครับ S เราจะต้องใช้ เอ่อ A บวกเงาของโรมี่ด้วยนะครับห้าใบเพื่อที่จะนำมาแลก เงาของโรมี่ S นะครับ เงา S นะครับใช้ทั้งหมด หนึ่งใบนะครับส่วน ป้ายชื่อ S นะครับ ใช้ ห้า ใบนะ เพื่อที่จะนำมาแลก Evo Patis Romi นะครับ อ่า ก็เป็นตัวละครสายล้มนะครับ เดี๋ยวเรามาดู skill กันดีกว่านะครับ ว่า skill ของน้องน่าสนใจมากแค่ไหนนะ อ่ะ โอเค skill แรกนะครับ เมื่อเริ่ม turn ของฉัน โอกาส ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สร้าง landmark ทันที แล้วก็เคลื่อนย้าย ก็ skill ของคิมุนอ่ะเพื่อนๆ อีกหนึ่ง skill นะครับ ใน turn ของฉันเมื่อตกพื้นที่โอกาส เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนฝ่ายตรงข้ามภายในแถวเป็นหุ่นกระบอก ก็มีสาบหุ่นกระบอกนะครับ อันนี้จะเป็นสาบภายในแถวนะ แล้วก็เมื่อตก landmark ของฉัน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เรียกฝ่ายตรงข้ามทั้งหมดภายในแถว โอ้ combo ดีมากเลยนะ เอ่อ ก็กระโดดสร้าง landmark เสร็จเรียบร้อยสาบนะครับ สาบแล้วก็เรียก โหดอยู่นะนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่นะ ผมว่า skill ที่สองนะครับ เมื่อตกพื้นที่ของฉันใช้เอฟเฟกต์ พรของกระต่ายนะครับ พรของกระต่ายก็เมื่อตกพื้นที่ของฉันรับ หนึ่งร้อยห้าสิบ เอ่อ เปอร์เซ็นต์ของค่าก่อสร้างแล้วก็ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ชาร์จโล่ สองครั้งนะครับ ก็เป็นโล่เหลี่ยมนะครับนะ อ่า แล้วก็เมื่อทอยเต๋านะครับ ผ่านฝ่ายตรงข้าม โอกาส เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ใช้เอฟเฟกต์ การพิพากษาของแครอทนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูการพิพากษาของแครอทนะครับว่า คืออะไรนะเพื่อนๆ ในขณะที่ฝ่ายตรงข้ามโดนเอฟเฟกต์การพิพากษาของแครอท เมื่อ ฝ่ายตรงข้ามทอยเต๋าจะขโมย สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของ marble ก็เป็นเหมือนเอฟเฟกต์อันตรายอ่ะเพื่อนๆ ผม ผมว่ามันน่าจะเป็นเอฟเฟกต์อันตรายนะครับ พอเราติดเอฟเฟกต์ตัวเนี้ยนะครับ เวลาฝ่ายตรงข้ามทอยเต๋าอ่ะเพื่อนๆ มันก็จะขโมยตังสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะ อืม ก็ประมาณนี้มีอีกไหม หมดแล้วนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวละครสายล้มที่ค่อนข้างที่ โจมตีหนักหน่วงเลยทีเดียวนะเพื่อน ยิ่งเราใส่จี้ที่แบบว่าโจมตีเข้าไปอีกนะครับ จี้เรียกหรือว่าเป็นจี้ดูดอย่างเงี้ยนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะ แข็งแกร่งอยู่นะนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับนะ แต่ถ้าจะให้เอามาเปรียบเทียบกับตัวละคร meta มันเทียบกันไม่ได้นะครับ คือต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะครับ ตัวละคร อ่า อ่าทาสีเนี่ยนะครับ มันเป็นตัวละครที่เอา skill ต่างๆอ่ะมายำนะครับ มายำรวมกันเพื่อที่จะ ให้ผู้เล่นใหม่นะครับ ได้แบบมีการ์ดดีๆสักหนึ่งใบเล่นใน อ่าเลเวลเดียวกันนะครับนะ ก็ ใครที่อยากทำอ่ะก็ทำได้มันไม่ผิดหรอกเพื่อนๆมันอยู่ที่เราอ่ะชอบหรือเปล่าแค่นั้นเองนะครับนะ อ่า ก็ประมาณนี้นะครับไม่มี ตัวเลหลังหรืออะไรมานะนะครับก็ถ้าปิด Evo Practice Romy นะครับก็ จะได้ลูกบาศก์ ของขวัญคุณกระต่ายนะครับอันนี้ไม่แน่ใจว่ามันมีอะไรในนี้นะครับนะ อ่าแล้วก็มีการ์ดตัวละครแจกฟรีนะครับ ตัวสุดท้ายนะที่ collab นะ ก็คือน้องคุณนะครับ อ่าอันนี้ผมก็รับไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อนๆอย่าลืมต้องเราอ่ะต้องรับการ์ดตัวละครก่อนนะนะครับก่อนที่เราจะมารับ อ่า เพชรตรงนี้นะครับอืมถ้าเรามารับเพชรตรงนี้นะครับการ์ดตัวนี้มันจะหายไปนะเนี่ยการ์ดสี่ใบเนี่ยมันจะหายไปนะ อืมเพราะฉะนั้นน่ะถ้าเรารับเพชรก่อนเราจะไม่มีการ์ดตัวละครใบนี้นะครับเพราะฉะนั้นดูให้ดีด้วยนะอืม อ่าอีเวนต์การเล่นนะครับก็มี Tourism อ่า Triple Core อ่า Triple Color นะครับแล้วก็ LINE ก็จะแจกเป็นแพ็ค การ์ดพิเศษนะครับในอีเวนต์นั่นเองเนาะ อืมก็ประมาณนี้นะครับอ่าเดี๋ยวเราไปดูร้านค้ากันบ้างนะครับว่ามีอะไรมาขายนะ ร้านค้าก็ อีเวนต์ตัวละครก็สายเติมอ่ะนะ ก็สามารถมาเติมได้นะถ้าไม่ปิดนะครับ ร้านค้าพิเศษนะครับก็เป็นอัญมณี skill ของแพทริสโรมี่ฝันร้ายนะครับ ส่วนอัญมณีที่สองก็เป็นควบคุมนะ ถ้าซื้ออัญมณีทั้งสองนะครับ ก็จะได้ อันนี้ ได้ rune มาด้วยนะเพื่อนๆนะได้ rune มาด้วย น่าจะป้องกันการเรียกไหมเนี่ย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับในราคาแปดร้อยเก้าสิบเก้าบาทผมว่าแพงมากเลยนะ แล้วก็มีกล่อง rune มาลดราคาด้วยนะหรือเปล่า ไม่น่าลดนะ ไม่น่าลดแหละเออ อ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวมาดูตรงนี้ อ่ะตรงนี้ก็เป็นแพ็กเกจนะครับแพ็กเกจการ์ดตัวละครตำนานเปล่า อ่ะการ์ดตัวละครสุดฮิตนะครับใช้หกร้อยเก้าสิบเก้าเพชรนะ ในการสุ่มนะครับใครที่อยากลองสุ่มก็ลองได้นะครับถ้าไม่เสียดายเพชรอ่ะนะ แล้วก็มี ซื้อด้วยนะครับเก้าสิบเก้าบาทนะ ลุ้นตัวละครตำนานนะครับก็มีเกรต้ามีขี้มุนด้วยนะ อืม อ่าแบ่งปันเพื่อนนะครับก็มาให้ซื้อนะครับใครที่อยากแบ่งเพชรให้เพื่อนก็มาซื้อแพ็คตรงนี้ได้นะ อ่า background อันนี้รู้สึกจะเป็น background ของ ของยอมลานะเพื่อนๆอืมเขาเอาเข้ามาไว้ในนี้แล้วเรียบร้อยนะ ใครที่ไม่ได้ซื้อในอีเวนท์ที่แล้วอ่ะก็มาซื้อตรงนี้ได้นะครับ อ่านอกนั้นก็ไม่มีอะไร อ๋อ มีเต๋านะครับ มีเต๋าใหม่นะเพื่อน อ่า มีเต๋า นี่ผมซื้อเรียบร้อยนะครับ เป็นเต๋าสไตล์คลาสสิกนะครับ ก็ดูแบบวินเทจวินเทจดีนะเพื่อน อืม มีเสียงนาฬิกาติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกด้วยนะครับ ก็ในราคา ห้า ล้านทองนะครับ หรือถ้าใช้เพชรซื้อก็ เก้าร้อย เพชร ถือว่าแพงมากเลยนะ เมื่อก่อนลูกเต๋าอ่ะมัน สี่ร้อย ห้าร้อย เพชรเองอ่ะเพื่อน ทุกวันนี้คือขึ้นมาแบบ อืม แพงมากนะ ก็ผู้เล่นใหม่อ่ะ ถ้ามีเต๋า ที่แล้วอยู่ก็อย่าเพิ่งทำก็ได้นะครับ เก็บเพชรไว้ดีกว่านะ อ่า มี มีเต๋าอีเวนต์เดือนที่แล้วอ่ะนะครับ ถ้าใครทองเยอะหน่อยก็ซื้อได้นะ ต้อง ต้องเลเวลถึงก่อนนะครับ ส่วนถ้าใครเลเวลยังไม่ถึงก็ต้องใช้เพชรซื้อเท่านั้นนะ อ่ะ โอเค อันนี้ อีเวนต์นี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดู อ่ะ อัตราการสุ่มนิดนึงนะครับ อัตราการสุ่มนะครับ อ่า Evo Prestige Romy นะครับ S บวก ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เงาของ Romy ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ นะครับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งศูนย์ ป้ายชื่อ Romy S นะครับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งศูนย์ แล้วก็เงาของ Romy A บวกนะครับ ศูนย์จุดเก้า แครอททองคำ A บวกนะครับ หนึ่งจุดแปดสอง อ่า แล้วก็ กระต่ายเพื่อนซี A สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ บ้านกลางป่านะครับ A สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ ป่า A ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ก็ เป็นเรทปกตินะเพื่อนๆนะ อืม เป็นเรทการ์ดตัวละครที่แบบเขาเอามายำอ่ะ อืม จริงๆอ่ะ อีเวนต์ส่วนใหญ่ถ้า ถ้าเป็นอีเวนต์การ์ดย้อมสีมันจะมาในอีเวนต์แบบแจ็คพอตเนาะ แต่นี้เอามาแบบแพ็คสองร้อยผมว่ามัน มันแพงไปไหมอ่ะ <laughs> ก็ถ้ามาในแจ็คพอตมันก็จะแบบประมาณหมื่น หมื่นนิดๆอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่ถ้าแบบแพ็คสองร้อยผมว่าน่าจะแบบมี มี มีเกือบ สองหมื่น อยู่นะ นะครับ ใครแบบมีเพชรไม่ถึง สองหมื่น อ่ะ ก็แบบโอกาสเสี่ยงที่จะไม่ปิดก็เยอะนะครับ ก็อีเวนต์นี้ก็ไม่มีอะไรนะ ก็มีแค่ตัวละครตัวเดียวนะครับ ก็ อย่างที่บอกไปนะเพื่อนๆว่ามันก็ไม่ได้ว้าวขนาดนั้นนะ สำหรับผู้เล่นใหม่ที่อยากทำอ่ะ ก็ทำได้ นะครับ ตาม ตามใจเลยว่าใครชอบนะครับ มัน มันความชอบมันไม่เหมือนกันเนาะแต่ละคนนะครับ อ่ะโอเค สำหรับผมอ่ะผมว่าอีเวนต์นี้ผมผ่านนะครับ เพราะว่าอีเวนต์ที่แล้วก็ทำ ทำไปแบบหนึ่งตัวนะ ก็ทำแจวอนไปนะครับ แต่ว่าไม่ได้ทำคอร์สเนื่องจากว่าเขาบอกว่าตัวละครตัวนี้มันมันโดนแกงอ่ะเพื่อนๆจริงๆอ่ะผมแบบน่าจะทำคิมุนมากกว่านะครับ ผมสองจิตสองใจนะครับอีเวนท์ที่แล้วว่าจะทำคิมุนหรือว่าแจวอน อ่ะพอแบบตัดสินใจทำแจวอนเอามาเล่นก็ ก็ยังไม่ได้ว้าวขนาดนั้นนะครับ เพราะว่าสายวิกตอนนี้ผมเล่นน้องพิวอยู่นะ อ่ะส่วนยอมลานะครับ ก็อัพ buff เป็นที่เรียบร้อยนะครับ อัพเมื่อเช้านะครับ กลัวลืมนะ ผมอะชอบลืมนะครับ <laughs> ชอบลืมอัพ buff นะ อืม ก็อัพเป็นที่เรียบร้อย buff ของ แจวอนนะครับ เป็น อ่าชาโลซูเปอร์ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ เอฟเฟกต์ผลกระทบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ก็ ถือว่าดีนะครับ อีกนับเวลาไปอีก สิบสาม วันนะ กว่า buff จะหมดนะครับ ก็เล่นได้อีก สอง อาทิตย์เลยนะครับนะ อีเวนต์นี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็มีการอัปเดตเล็กๆน้อยๆนะครับ เห็นเขาบอกว่าวันศุกร์หน้าเพื่อนๆจะมีการอัปเดต นะ ก็เก็บเพชรไว้ดีๆแล้วกันนะครับ อาจจะเป็นตัวละคร เข้ามาก็ได้ ตัวละครแบบก็ยังไม่ใช่ตัวละครประจำเดือนของเกาหลีอะไรประมาณนั้นน่ะ อาจจะเป็นตัวละครแบบ อารมณ์เหมือนซินดี้ ไกทอง เอ่อ ซัมเมอร์อะไรพวกนี้นะครับ เป็นตัวละครที่แบบ อาจจะไม่ได้เก่งเท่ากับ meta นะครับ แต่ก็เก่งกว่าพวกตัวละครย้อมสีประมาณนี้นะครับนะ ก็ใครที่อยากได้ตัวละครดีๆก็ ชั่งใจเอาแล้วกันนะครับนะ อ่ะ ส่วนอีเวนต์นะครับ อีเวนต์หมดวันที่ น่าจะวันที่สิบป่ะ วันอังคารนะครับ อ่ะ วันอังคาร อ่ะ โอเค เดี๋ยวคลิปหน้านะครับ ผมก็จะมารีวิวการ์ดตัวละคร ที่เขาเอามาทดลองให้เล่นนะครับนะ อ่า จระเข้แสนน่ารักนะ เดี๋ยวผมจะมาซื้อ แล้วก็ มารีวิวให้ชมกันนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วเนาะ ถ้าให้แนะนำอ่ะผู้เล่นใหม่ผมว่า ถ้าชอบก็ทำได้นะครับนะ ถ้ามีเพชรเยอะก็ทำได้ เพราะว่ามันก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครสายล้มที่ ค่อนข้างที่จะครบนะครับ เพราะโจมตีหนักหน่วง แล้วก็คอมโบดีนะ ก็ ชอบก็ทำนะครับนะ แต่ถ้าอยากได้การ์ดดีๆ ผมว่ารอวันศุกร์หน้าน่าจะโอเคกว่านะครับนะ อันนี้ก็แนะนำนะครับ เป็นแนวทางในการตัดสินใจแล้วกันเนาะ ก็สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะเพื่อนๆนะ มารีวิวอีเวนต์เฉยๆนะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันเนาะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ที่เข้ามารับชมจนจบนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องผมด้วยนะครับ เดี๋ยว ใกล้จะ สี่ร้อย ซับแล้วนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ที่คอย support กันมาตลอดนะ สำหรับวันนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะเพื่อนๆ บ๊ายบายนะครับ รักเพื่อนๆทุกคนนะครับ